แต่งห้องแบบนี้ดีไหมนะ ช่วงนี้ชายก็กำลังอินยูนิคอร์นน่ะ ว้าว ซื้อมาหลายตัวเลยชายก็จะทำให้ห้องชายก็เป็นแบบว่าน่ารักมุ้งมิ้งกิ่งกล่องแก้ว <laughs> ฮ่า เฮ้ยนี่มันจะเป็นดินแดนแห่งลูกกวาดสีพาสเทลยูนิคอร์น rainbow เฮ้ยแก๊งยูนิคอร์นจัดวางแบบนี้ดีไหมนะทุกคน เอ๊ วางแบบนี้วิน่ารักมุ้งมิ้ง แก๊งยูนิคอร์นทั้งหลายชายก็จะนอนกับยูนิคอร์นน่ะวันนี้เพิ่งพอดีเพิ่งซื้อมาวันแรก เอ้ นี่ก็แบบเก๋น่ารักดีเหมือนกันนั้นเนี่ยมันแบบนี่เมื่อทุกอย่างแบบเป็นสีพาสเทลมันแบบดู soft ลงเยอะเลยน่ารักจัง
กิ้งกองกิ้งกอง
เอ๊ะ มีใครมา เอ๊ะ ใครมาหาน่ะ
กิ้งกิ้งกองกอง
อ๋อมาแล้วมาแล้วค่ะกำลังจัดห้องอยู่
กิ้งกอง
มาแล้ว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 แล้ว
ชายเกิลชายเกิล
ว่าไง
นี่เขา เดี๋ยวแป๊บนึงเหนื่อย
เอ๊ะ ไปวิ่ง
ชายเกิลชายเกิลฉันดูทีวีมาเขาบอกว่า
ฮะ
ตอนนี้เนี่ยยูนิคอร์นตุ๊กตาเนี่ยโอ้โหเป็น rare item มากๆเลยนั่นเนี่ยฉันว่าฉันจะไปหาซื้อในร้านขายของเก่าสักหน่อยนะเธอไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยไหม
เอ้ายูนิคอร์นเหรอฉันกำลังจัดห้องอยู่เลยวันนี้เธอมาดูสิยูนิคอร์นเต็มห้องฉันเลย
โอ้ฉันไม่ดูหรอกของชายเกิลไม่น่าจะใช่ของแท้นะฉันว่าเราต้องไปดูของแท้ดีกว่า
เอ้า เฮ้ยฉันก็อยากได้เหมือนกันฉันอยากได้มาแต่งห้องเพิ่ม
เหรอ
งั้นไปดูกัน
ไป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 เดี๋ยวไปเอารถแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าบ้านแป๊บหนึ่ง
โอเค ว่าแต่เธอไม่สนใจยูนิคอร์นที่ห้องฉันเหรอ
ไม่ดูหรอกของชายเกิลของแท้จริงปะเนี่ย
แท้แน่นอน
ไม่มั่นใจแฮะไปดูร้านขายของเก่าก่อนดีกว่า
โอเค ก็ได้ก็ได้ก็ได้ นี่ทุกคนแล้วยูนิคอร์นกับม้าพลนี่มันเหมือนกันไหมน่ะ ชายก็ว่าเอ๊ะมันก็น่าจะคล้ายกันแต่ว่ามันก็คงต่างกันเอ๊ะเหมือนหรือต่างต่างหรือเหมือนยูนิคอร์นกับม้าพลนี่หรือพลนี่เป็นยูนิคอร์น บันนี่บันนี่ฉันถามเธอหน่อยว่าม้าพลนี่กับยูนิคอร์นตัวเดียวกันไหมเอานั่งด้วยไปแล้วขึ้นรถ
มาโพนี่กับยูนิคอร์น ตัวเดียวกันนะ
ตัวเดียวกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเลยตอนนี้ที่บ้านฉันมียูนิคอร์นสีชมพูน่ะ
โอ้ แต่ฉันว่าของชายเกิลไม่น่าจะใช่ของแท้นะ
อ๋อของแท้ต้องหน้าตาเป็นไงนะ
ของแท้ต้องซื้อจากร้านเท่านั้น
โอเคโอเคฉันก็สั่งมานี่นะโอ้บันนี่เธอฝ่าไฟแดง
นี่ชายเกิลร้านนี้ร้านลับ เขาไม่ติดป้ายอะไรเลยแต่ว่าฉันรู้มาเพราะว่า
โอ้
ฉันไปเปิดดูใน Black Market นะ
ว้าวร้านลับ
ตลาด มืด
ตลาดมืด
ใช่ใช่ใช่
เอ๋
เห็นไหมที่เขาจะล็อกประตูไว้เนี่ยแต่ว่าเรามีรหัสลับ
โอ้เธอเข้าได้เหรอ
244258 รหัสถูกต้องเข้ามาได้
โอ้
เป็นไง
ขายของผิดกฎหมายหรือเปล่าอ๋อ
โอ้ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เพราะว่ายูนิคอร์นที่นี่เนี่ยเขาไปเอามาจากตลาดมืด
ตลาดมืดคืออะไรนะขายแค่ตอนกลางคืนงี้เหรอ
ก็คือตลาดใต้ดินน่ะ
เฮ้ย
ที่เป็นแหล่งซ่องสุมของเราอาชญากร
โอ้ไม่
ของพวกนี้เป็นของที่ไม่ได้ถูกกฎหมายแต่ว่าเป็นของแท้แน่นอน โอ้รีบเข้ามาเร็วเดี๋ยวคนอื่นเขาจะรู้ว่าตรงนี้มีร้านลับอยู่นะ
เออแล้ว เอ๊ะ เออเข้าก่อนก็ได้เข้าก่อนก็ได้เข้า
ใช่เขาเร็ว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  ปิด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  สวัสดีร้านยูนิคอร์น
ว้าว
<laughs> ไม่ต้องกังวลนะร้านนี้เนี่ยมียูนิคอร์นที่เธอต้องการทุกตัวเลย
นี่มันสวรรค์ของยูนิคอร์นชัดๆเอา
นี่ขยับยูนิคอร์นนิดนึงเดี๋ยวไม่เห็นหน้าฉันนะ <laughs>
นี่บันนี่จะบอกว่ายูนิคอร์นพวกนี้แหละที่ฉันมีสีชมพูน่ะ
โอ้ใช่ใช่ น่าจะเป็นของแท้นะของชายเกิลน่ะ
ฉันมีสีชมพูแบบนี้เต็มเลย
โอ้โหแล้วยูนิคอร์นนี่คือยูนิคอร์นไฟกระพริบใช่ไหมนี่มันวิบวับวิบวับวิบวับตลอดเลยดูสิ
เออจริงด้วยแฮะ
เฮ้ยฉันว่าแปลกๆนะพวกนี้นะ
เอ้ย ยูนิคอร์นสีฟ้า
คุณลุง ยูนิคอร์นที่แบบของแท้ของ rare item น่ะโอ้ของแท้กับ rare item เนี่ยก็คือยูนิคอร์นสีฟ้าที่พวกเธอเห็นอยู่นะเหลือ4ตัวแล้วนะในร้านตอนนี้นะตอนนี้ใน ตลาดใต้ดินเนี่ยไม่มีใครสามารถเอายูนิคอร์นออกมาได้แล้วนะเพราะว่าเมืองลับแลประตูกำลังจะปิดนะ โอ้ใช้เข้าเมืองลับแลด้วย
โอ้งั้นอย่างนี้ก็ต้องจัดสิ
แต่ว่าพวกนี้ไฟกระพริบนะเนี่ยเหมือนมันหลอดมันจะขาดนะฮะ กระพริบใหญ่เลยนะมันแปลกๆเนาะ
เอ เออเออ ใช่
โอ้ไม่แปลกไม่แปลกตัวนี้นี่เป็นตัว rare item เหมือนกันแต่ว่าตัวที่ rare item มากที่สุดก็คือตัวหลังงอนะ
เอ๊ะมันไม่ได้ เอ๊ะ มันก็งอกันเกือบโอ้โอ้แต่ว่า
ตัวหลังงอก็งอทุกตัวนะ
ตัวนี้ไม่กระพริบตัวเดียวน่ะ
โอ้ไม่กระพริบตัวเดียวแถมหลังงอกว่า
ว้าว
โอ้แล้วตัวนี้ไม่มีลูกตาด้วยนะ
โอ้ไหนโอ้จริงด้วยแฮะ
โอ้โอ้
ตาโบ
โอ้ถ้างั้นเราเอาอันนี้ครับลุง ฟึบเก็บใส่กระเป๋า เท่าไหร่นะครับ รู้นะว่าสกุลเงินแลกเปลี่ยนของตลาดมืดเนี่ยเราไม่ใช้เงินกัน
เอาแล้วจ่ายเป็นอะไรเหรอ
จ่ายเป็นคริปโตเคอเรนซีนะ
โอ้เธอมีไหมนะบันนี่
เป็นสกุลเงินดิจิตอลของพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ติดตามได้อะนะ อุ้ยคริปโตเคอเรนซีสบายมากลุงเดี๋ยวบันนี่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาโอนแป๊บหนึ่งนะ
เออ
ทั้งหมดกี่สกุลนะ สกุลเดียวนี่แหละคริปโตแหละแต่ว่าตัวนี้มัน 2,000 น่ะ 2,000 เซาไซบิตคอย
2,000เซาไซบิตคอยเหรอ เธอมีไหมเธอมีไหม
ได้เดี๋ยวกดโอนแป๊บโอ้บันนี่มีเป็นล้านบิตคอยนะกดแป๊บ
โอ้
โอเคลงไปแล้ว 2,000 เขาใช้บิตคอย
อ๋อ
ได้รับและเด้งพอดีเลย <laughs> โอเคขอให้พวกเธอโชคดีนะแต่ว่าตัวนั้นมัน rare item จริงๆนะดูแลมันดีๆนะ
โอเคค่ะก็ต้องไว้บ้านเธอใช่ไหม
แสดงว่าพวกนี้ที่มาจากตลาดมืดก็ต้องมาจาก เทคโนโลยี ใช่ไหมฉันว่ามันคงไม่ใช่ตัวมีชีวิตจริงๆนะ
เอ๊ะฉันว่าก็คงไม่ใช่หรอกงั้นเอาไปวางที่บ้านดีกว่า
2,000ใช้บิตคอยมันน่าจะแพงไปนิดนึงลุงขอของแถมด้วยได้ไหม
เอาตัวเล็กแถมไปสิได้ไหมได้ไหม
อ๋อได้ งั้นขอยูนิคอร์นแถมตัวหนึ่งแค่อาจารย์ก็ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
<laughs> เอาไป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 
ใส่ท้ายรถไป
ว้าวปิดให้ด้วยปิดให้ด้วย
เรียบร้อย ปึ๊บแล้วก็กันมันหลุด ขึ้นรถเลยชายเกิลขึ้นรถเลย
โอเคโอเค <laughs> มียูนิคอร์นนั่งท้ายรถ ฉันรอเธอมาสตาร์ทก่อนนะ
โอเคสตาร์ทแหละ
โอเค go กลับบ้าน
โอ้ยูนิคอร์นอยู่ท้ายรถไม่หล่นด้วย
เออ <laughs> เห็นฉันไหมเห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิง
โอ้รถเก่าเลี้ยวยากแฮะกลับบ้านกัน let's go
อ๋อนี่บันนี่เห็นไหมถึงรถเธอจะเก่าแต่แค่มียูนิคอร์นสีพาสเทลอยู่ในรถทุกอย่างก็ดูดีขึ้น
โอ้เพราะมันเป็นสีชมพูใช่ไหม
ใช่เลยเหมือนตัวเธอที่เป็นสีชมพูแบบนี้เหมือนกันมันก็เลยแบบทำให้
หวานแหววหวานแหวว
รถดูดีขึ้น
ถึงแล้วชายเกิล
ชื่อเพิ่มเพิ่ม
โอเค ปึ๊บ ยกลงชายเกิลของเธอน่ะ
ตัวนี้เธอก็ เอ้า
โอ้หน้าทิ่มหน้าทิ่ม
ฉันมีแล้วน่ะมีเยอะด้วย
เอ้ยไม่น่าจะเหมือนกันนะชายเกิล
งั้นก็ลองเอาไปเทียบดูก็ได้
ส่วนยูนิคอร์นตัวนั้น บันนี่จะเอาลงตรงนี้นะ
เอาแล้วเธอไม่ไปไว้บ้านเธอเหรอ
ก็เห็นชายเกิลบอกว่าชายเกิลไม่มีนะ
ใช่ฉันไม่มี
งั้นเอาลงตรงนี้แล้วกัน มันดูน่ากลัวมากเลยเอ้ามีตาแล้วนี่ อ้าว
เอ
พอบอกมีตาตาหายทันทีเลย
โอเคงั้นวางเจ้าตัวนี้ไว้นี่ก่อนแล้วเอาตัวนี้ไปเทียบกับในบ้านฉันว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า
ได้ไปโอ้
โอ้ย
ชายเกิลถือเครื่องยูนิคอร์นใส่ฉันน่ะ
โอ้โอ้
วางตรงไหนน่ะ
นี่ไงมันนี่ฉันบอก
เตียงเติงไม่มีเอาตังค์ไปซื้อยูนิคอร์นซะหมดแล้ว
อ่ะก็ใช่ที่ฉันบอกว่ามันเหมือนกันเหมือนที่ฉันซื้อมา
อ้าว จริงด้วยแฮะ เขาคิดว่าไม่เหมือนน่ะ
เหมือนทุกระเบียบนิ้วไม่มีอะไรต่างเลยนะ
ชายเกิลอยากให้ไม่เหมือนไหม
ทำยังไงเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวทาสีให้
เอ๋
เอาสีอะไรอ่ะ
เอขอเป็นแบบเรนโบว์น่ะ
โอ้ไม่ได้ชายเกิล สีม่วงไปแล้วกันนะ
อาสีม่วงก็ได้เอ้า
อ่ะ
ไอ้ก็ได้อยู่ได้ยูนิคอร์นสีใหม่ ฟรุ้งฟริ้งเออฉันอยากได้พาสเทลกว่านี้น่ะ
ชอบไหม นี่สีชมพู <laughs> นี่เอาไปสีเหลือง
เออฉันชอบชมพูนี้ ขอพาสเทลพาสเทล
สีเขียวพาสเทลเหรอ พาสเทลต้องออกสีโทนฟ้าฟ้าได้ไหม
อี ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งมากเลย เหลือสีชมพูให้ฉันบ้างนะ
ได้เลยใช้ก็สีส้มไปนิดหนึ่งได้ไหม
โอเคได้อยู่แต่ว่าสีมันเริ่มแจ๊ดไปแล้วน่ะ
เราขาดสีอะไรนะ เราขาดสีน้ำเงินนี่
พอแล้ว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 
เราขาดสีเหลืองใช้เกิล ขอสีเหลืองสักตัวหนึ่ง ไม่สดเลยแฮะ
โอเคพอแล้วฉันอยากให้บ้านฉันมันเป็นพาสเทลทุกอย่างมันพาสเทล
สวยแล้วสวยแล้วชายเกิลโอเค
โอเคแก๊งยูนิคอร์นแต่ว่าถ้าได้ตัวนั้นมาอยู่ในห้องนอนฉันมันก็น่าจะดีเหมือนกันนั้นเนี่ย
สวยมาก เฮ้ยใช่ใช่เราออกไปเอาตัวนั้นกันดีกว่าชายเกิล
ใช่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 วันนี้เอามาวางที่ตรงตำแหน่งนี้ของห้องนอน
จริงด้วยเอ๊ะถ้าออกทางไหนนะ
นี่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 ออกทางประตูรั้วโรงรถ
อ้าว มันหายไปไหนน่ะ
เอ้า
งงมาก
เอ้ยบันนี่ฉันว่า
มีคนขโมย
ใช่ต้องมีคนขโมยแน่เธอจ่ายไปเท่าไหร่นะ
2,000 2,000เท่าไซบิตคอยน่ะ
เออ
นี่มันหายไปไหนน่ะ
เอ
หรือว่าฉันเอาไปวางไว้ในโรงรถบ้านฉัน
เธอมาวางไว้ตรงนี้อ้าวโอ้
โอ้เสียงอะไรน่ะ
ย
โอ้ย
เออ
อ้าวฉันก็เธอเจอมันนี่อ้าวแล้วเธอไปนอนทำไมน่ะ
เออ เออ
เอ๊ะ
ใช่ฉันเจอมัน
งง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
สงสัยเธอเหนื่อยมาก
อย่าเอามัน
เธอคงเหนื่อย
อย่าเอามันเข้าบ้านฉันเด็ดขาด
ชายเกิลอะไรนะ เธอคงเหนื่อยหรือเปล่าน่ะ
อย่าเอามันเข้าบ้านฉันเด็ดขาด
โอเคเดี๋ยวฉัน ว้าโดนขยำ
เออ
เอออ๋อ นั่นไงก็ว่ามันหายไปไหน
เออ เออ
สงสัยมันจะ
มันเป็นยูนิคอร์นผีมีชีวิต
เป็นไปได้แฮะอ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อย ฉันว่าไม่น่าจะใช่ผีนะฉันว่ามิจฉาชีพชัวร์เลย